ได้เห็ดมาก็เอามาตัดพี่น้องจ๋า เอามาหั่น นี่ล้างทำความสะอาดแล้วก็มาหั่นบางๆ จั่งซี้ล่ะนี่ เบิ่งพ่อใหญ่ลาวมาหั่นซอยข่อย อันหนาแหน่ อันบางแหน่ แล้วข่อยก็สิเอาใส่เครื่องอบจ้ะ อันหั่นไปอบไปนำเนาะ นี่จ้ะ ก็สิมาเรียงใส่ถาดอบ หั่นหนาสิสุกง่ายบ่น้อ พ่อใหญ่ข่อยเบิ่งนะเบิ่ง ลาวก็บ่ตัดบ่แต่งให้ข่อยเด้ ลาวเป็นผู้มาหั่นให้ข่อยก่อน ลาวไปยืมเครื่องอบนำลูกค้ามาให้ข่อย โอ้ย เบิ่งแหน่ สิมาหั่นใหญ่แท้ มันสิแห้งให้ข่อยบ่ล่ะนี่ มื้อใดล่ะจั่งสิแห้งเจ้าว่า ข่อยก็บ่เคยอบจักเทื่อเด้อ ข่อยบ่ฮู้ว่ารสชาติอบนี่มันสิเป็นจั่งใดล่ะเนาะ ข่อยบ่ฮู้ มันสิแซ่บบ่เห็ดอบ ข่อยมีตั้งแต่ต้มใส่ช่องฟรีซไว้ถ้ากิน ปีนี้พ่อใหญ่เลยว่าลองเฮ็ดแบบใหม่เบิ่งดู เพิ่นว่า เออ เอา เนี่ยจั่งซี้ เสร็จแล้วก็เอาไปเข้าเตาอบ พุ้นผู้ซอยข่อย ผู้ซอยข่อยมาจัดเรียงอันหาเบิ่งก่อนสิ โอ้ย จะแม่นเพิ่นอยากซอยเนาะ นี่จ้ะ เตาอบ บ่แม่นของข่อยเด้อนี่เด้อ ข่อยไปยืมลูกค้ามา ลูกค้าเพื่อนหาเห็ดนำกันล่ะจ้ะ เพิ่นบ่ทันได้ใช้จ้ะ เพิ่นบ่ทันได้ไปเก็บเห็ด เพิ่นเลยให้ข่อยยืมซะก่อนนี่ มันก็สิเป็นชั้นจั่งซี้ล่ะนี่ นี่ เดี๋ยวข่อยสิอบให้หมู่เจ้าเบิ่งเนาะ ข่อยหั่นแล้วก่อน แล้วเบิ่งไฟบ่ทันได้เสียบอยู่ เออ ผู้ซอยข่อย โอ้ย ตาหน่าย พุ้นบรรยากาศ ก็ฝนตกตั้งแต่ข่อยไปเก็บเห็ดมาพุ้นล่ะพี่น้องจ๋า พุ้นยังตกยังรินอยู่พุ้น ลูกค้าข่อยก็อยู่เฮือนอยู่ซาน บ่ได้พากันไปตกปลาดอก ฝนตกเขาเจ้าก็กลับมา นี่จ้ะ เสร็จแล้วก็เอาเข้าเตาอบ ไป สิไปเสียบปลั๊กได้บัดนี้ เอาทุกอย่างใส่เข้าไปในนี่แล้วเนาะ แล้วก็มาเปิดเครื่องกันเลยจ้ะ ข่อยก็บ่เคยใช้เด้อพี่น้องจ๋า ไปยืมเพิ่นมา ปรับอุณหภูมิบ่
What is this? The time. This.
Temperature, temperature.
We tick for the time.
กดเลือกเวลา 4 hour
Mm.
4 ชั่วโมงเพิ่นว่า
Then temperature?
แล้วก็เลือกอุณหภูมิ
45.
45 องศา
Okay, finish.
Where we can start? No?
Start. No, start.
อ๋อ เนี่ยเครื่องเริ่มทำงานแล้วว่าซั่นว่า เอามาเบิ่งกันพี่น้องจ๋าข่อยก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้อนี่เด้อ ไปยืมเพิ่นมา มาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด อบออกมาแล้วมันสิเป็นจั่งใด4 ชั่วโมงผ่านไปเรามาเบิ่งกันจ้ะ เบิ่งสิให้เบิ่ง อัน อบแห้งเห็ดผึ้งหวาน โอ้ย หอมห่วยห่วยปานเห็ดเขาไข่บ้านเฮาเอาโลดพี่น้องจ๋า แห้งดีดีจ้ะ หอมห่วยห่วย นี่ค่อยๆอบไปทีละนิดทีละหน่อย อันแห้งดีแล้วเขาก็จะใส่ถุงซิปล็อกไว้ บ่ให้อากาศเข้าเนาะ ไว้ถ้ากินยามมันบ่มีพุ่นละจ้ะ